การประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น การจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น การที่จะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ ต้องสลายขั้วการเมือง ดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่าย ทุกกลุ่มทุกคน เพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเรื่องของก้าวไกลเนี่ยก้าวไกลก็มีความชัดเจนต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพนะครับเรามีข้อจำกัดอย่างมากกับการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลนะครับ
เราเชื่อว่าวิกฤตการณ์ของประเทศครั้งนี้ เป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องการความร่วมมือและความสนับสนุนจากทุกพรรคทุกฝ่าย เรื่องที่บาดหมางใจกัน เรื่องที่มีความขัดแย้งกัน ถ้าคิดเรื่องใหญ่ของประเทศ เรื่องเหล่านั้นเรื่องเล็กน้อยนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ตามที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ได้ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยได้ ร่วมกันแถลง แนวทางการจัดตั้งร่วมรัฐบาลไปแล้วนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมา วันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากพรรคร่วม ที่ผมจะขออนุญาตนะครับอ่านแถลงการ ให้กับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ ในเจตจำนงวัตถุประสงค์และก็แนวทางการจัดตั้งรัฐบาลของพวกเรา เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองและเพื่อฝ่าวิกฤตต่างๆนะครับ คำแถลงจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และพรรค ร่วมรัฐบาลที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ วันนี้ พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมเสียงเพิ่มเติม และได้รับการสนับสนุนจากหกพรรคการเมืองประกอบด้วย พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคพลังสังคมใหม่ และ พรรคท้องที่ไทย และพวกเราได้รวบรวมเสียงทั้งหมดนะครับ มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยและทุกพรรคการเมืองคาดหวังอย่างยิ่งว่า จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ สลายขั้วการเมืองทุกฝ่าย เดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากทุกพรรคการเมืองและเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ สามารถบริหารประเทศและเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว ที่ขณะนี้กำลังเผชิญความเดือดร้อนอย่างรุนแรง การประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น การจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น เรายืนยันจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะ ในสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความพิเศษ ท่ามกลางวิกฤตรัฐธรรมนูญ วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน และวิกฤตความขัดแย้งในสังคมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีแบ่งขั้ว การที่จะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ ต้องสลายขั้วการเมือง ดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่าย ทุกกลุ่มทุกคน เพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ เพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤต เพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์ เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุด พวกเราทั้งหกพรรคและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจ ในพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วม ที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุน และเราจะช่วยกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทุกคน เราหวังจะเห็นความสามัคคีของทุกฝ่ายในประเทศ ขอบพระคุณครับ การร่วมรัฐบาลเราเราเองดำเนินการตามที่เราแถลงการไปครับ ขณะนี้ พรรคที่ยกขึ้นมาเนี่ยยังยังไม่มีไม่ได้มีการพูดคุยนะครับ ส่วนเรื่องของก้าวไกลเนี่ย ก้าวไกลก็มีความชัดเจนต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพนะครับ เรามีข้อจำกัด อย่างมากกับการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลนะครับ ดังที่ปรากฏไปแล้วเราสนับสนุนพรรคก้าวไกลถึงสองครั้งในสภาในรัฐสภา ก็ไม่ได้ความเห็นชอบนะครับ แล้วก็เมื่อก้าวไกลมอบภารกิจมาให้เราแล้วเนี่ย สิ่งที่เราพยายามทำต่อเนื่องก็คือพยายามแสวงหา เสียงสนับสนุนให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่เราเองเนี่ยก็เคารพเอกสิทธิ์ของก้าวไกล นะครับ ว่าจะมาสนับสนุนในการ เลือกนายกรัฐมนตรีให้เราหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์ได้นำนำนำเรียนไป แต่เราก็ปรารถนานะครับจากทุกพรรคทุกส่วน ถ้าสามารถที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วทำให้สถานการณ์ การเมืองขนาดนี้มันก้าวเข้าสู่ความเรียบร้อยนะครับ ปิดจุดอ่อน ปิดวิกฤตต่างๆ เช่นวิกฤตรัฐธรรมนูญได้เนี่ย เราก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ถ้าก้าวไกลเองจะมาร่วม กับเราในมุมนั้นนะครับ ก็เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง แล้วก็เราเองก็มีนโยบายชัด ในทำงานร่วมกันนะครับ เหมือนที่เราได้แถลงไปเป็นการเมืองมิติใหม่ ที่เราสามารถจะร่วมมือกันได้ในหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนทางโครงสร้าง ทางด้านกฎหมายที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย ที่เกี่ยวกับการปรับโครงสร้างต่างๆ อันนี้เราก็ยินดีนะครับ ตรงนี้ พี่อ้วนได้เคยได้นำเสนอเอาไว้นะครับ ก็เป็นที่ต้องการฟังจากพี่อ้วนโดยตรงนะครับในมุมนี้
ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าวันนี้เป็นรัฐบาลพิเศษนะครับในสถานการณ์ที่วิกฤตเพราะนั้นเราแสวงหาความร่วมมือทุกพรรคทุกฝ่ายทุกคนนะครับขณะนี้เรากำลังทำงานอยู่นะครับตอนนี้พรรคการเมืองก็ตามเท่าที่ปรากฏนะครับส่วนกรณีของพรรคก้าวไกลก็ดีหรือพรรคอื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็ดีเนี่ย สิ่งที่เราต้องการในขณะนี้คือความสนับสนุนให้เราเป็นแกนนำและก็มีนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับถ้าตรงนี้สำเร็จนะครับเราก็จะยืนยันกับพรรคร่วมที่มาร่วมกันว่าถ้าเราจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยขณะนี้เราค่อยๆแสดงตัวให้ท่านได้เห็นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีเฉพาะพรรคการเมืองอย่างเดียวเรายังมีในทุกพรรคการเมืองมีความเห็นที่แตกต่างกันเพราะนั้นเราอยากให้เอกสิทธิ์ของแต่ละบุคคลเนี่ยเข้ามาร่วมกับเรานะครับไม่ไม่ใช่กระบวนการแย่งคนจากพรรคเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับก็เป็นเป็นเอกสิทธิ์ทุกคนที่อยากจะร่วมเราเชื่อว่าวิกฤตการณ์ของประเทศครั้งนี้ เป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องการความร่วมมือและความ สนับสนุนจากทุกพรรคทุกฝ่าย เรื่องที่บาดหมางใจกันเรื่องที่มีความขัดแย้งกันถ้าคิดเรื่องใหญ่ของประเทศเรื่องเหล่านั้นเรื่องเล็กน้อยนะครับผ่านพ้นไปได้อะไรที่พรรคเพื่อไทยหรือพรรคร่วมต่างๆได้กระทบกระทั่งต่อกันหรือมีความรู้สึกที่ไม่สบายใจต่อกันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องเล็ก สำหรับพรรคเพื่อไทยเรายินดีที่จะขอโทษกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นถ้ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราอยากได้ความร่วมมือเพื่อทำให้ประเทศพ้นวิกฤตนะครับ
เรื่องผลกระทบกับสวนะครับ ที่เป็นคำถามเนี่ยจริงๆผมอยากให้พี่อ้วนตอบแต่ว่าพี่อ้วนไม่ตอบผมตอบให้ก็เลยกัน นะครับ เรามั่นใจว่าแนวทางที่เราทำเนี่ยไม่ได้เป็นเงื่อนไขให้ท่านสวมีข้อกังวลนะครับเพราะว่าหนึ่ง เราไม่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกล ประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าก้าวไกลไม่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับเรานะครับ ถ้าทำงานร่วมกันก็ต่างต่างสถานะคือฝ่าย รัฐบาลกับฝ่ายตรวจสอบก็คือฝ่ายค้านนะครับอันนั้นมีความชัดเจนอยู่ตรงนั้นประเด็นที่สองเรื่องของการแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเราก็พูดชัดเจนนะครับ เรื่องนี้ไม่มีในในแนวทางที่เราจะต้องดำเนินการในแนวนโยบายนะครับ นั่นน่าจะเป็นความชัดเจนที่ท่านสวเองก็มีความไว้ใจว่า เงื่อนไขเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นผมก็เชื่อว่าท่านสวก็น่าจะให้เสียงสนับเสียงสนับสนุนเราได้นะครับ